ทุกคนคะเนถามหน่อยค่ะว่าทุกวันนี้ค่ะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายที่บ้านของเราทุกเดือนเนี่ยคุณเคยได้เงินคืนหรือยังคะเชื่อไหมคะว่าวันนี้ค่ะเนจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนได้เงินคืนแล้วนะไม่พอนะคะมันไม่ได้มีแค่ค่าน้ำค่าไฟเพียงแค่อย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าประกันรถยนต์รองเท้า Adidas Nike อุปกรณ์การเรียนที่ B2S หรือหนังสือต่างๆเนได้เงินคืนแล้วนะคะหลายๆคนนะคะถามว่าทำยังไงอะคะถึงจะสามารถได้เงินคืนได้กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Shopgenic ค่ะนี่เลยเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมแอปต่างๆนะคะที่เราจะต้องซื้อของอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะเบี้ยประกันรถยนต์นะคะเราร่วมรายการกับแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TripAdvisor Convi B2S Adidas Top Supermarket King Power ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เนต้องจ่ายอยู่แล้วอะค่ะเนแค่เปลี่ยนมาจ่ายที่เนี่ยค่ะเนได้เงินคืนแล้วอะค่ะเดี๋ยวเนจะให้ดูนะคะว่าวันนี้เนได้เงินคืนเท่าไหร่ ดูนะ ไปดูที่รายละเอียดการคืนเงินเนี่ยค่ะ เนี่ยเนได้คะแนนมาแล้วนะคะเนได้คะแนนการคืนจากแอปต่างๆที่เนใช้จ่าย 764,489 คะแนนและ100คะแนนเท่ากับ1บาทเดี๋ยวเนจะบวกลบคูณหารให้ดูค่ะว่าเนได้เงินคืนเท่าไหร่อ่ะดูนะ764489 หาร100เพราะว่า100คะแนนเท่ากับ1บาทเนได้เงินคืนมาแล้วนะคะ 7,644 บาท 89 สตางค์ค่ะแล้วเนจะบอกว่าเนี่ยด้วยระยะเวลาเพียงแค่2เดือนนะคะเนได้เงินคืนมาแล้ว 7,600 ลองคิดเล่นๆค่ะถ้าวันนี้ค่ะเราอะใช้จ่ายแบบเดิมนะคะที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วอะ12เดือนเท่ากับ1ปีถูกไหมคะคูณไปเลยค่ะ12ดูสิเนได้เงินคืนมาแล้วอะทุกคน 45,869 บาททุกคนคะเงินคืนเหล่านี้จริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เงินคืนอะไรแบบนี้เลยมันเป็นเงินที่เราไม่ควรจะเสียดังนั้นนะคะใครที่มาเจอเนนะคะในคลิปนี้นะคะแล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Shopgenic คุณพลาดมากเพราะคุณจะเสียเงินแบบนี้นะคะ 40,000 ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวเนค่ะไม่ได้ใช้จ่ายเพียงแค่คนเดียวนะคะเกิดจากการที่เนค่ะชวนเพื่อนๆนะคะมาดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เพื่อนต้องจ่ายอยู่แล้วทั้งหมดเนี้ยค่ะมันเป็นเงินคืนมันเป็นเงินออมมันเป็นเงินที่คุณไม่ควรจะต้องเสียและถ้าเกิดว่ามาเจอคลิปนี้แล้วคุณยังไม่ดาวน์โหลดบอกเลยว่าพลาดมากดังนั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในบ้านของเราและยังสามารถได้เงินคืนจากเพื่อนของเราถ้าเราแนะนำเพื่อนเราได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะพิมพ์คำว่าสนใจค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะจะพาเข้าไปเรียนรู้งานนะคะว่าการใช้แอปพลิเคชันช้อปปิ้งยังไงเราได้เงินคืนอย่างละเอียดเลยค่ะบ๊ายบาย